เป็นไงพี่เน็กครับ
เจ้าสิ่งนี้น่ะเหรอคือ Special Kit ที่100คนตรงนี้มีกันอยู่ด้วย โอ้โห เอางี้อย่าให้มันเสียเวลาให้ทุกคนเนี่ย ให้ DICE แนะนำตัวหน่อยดีกว่า พี่อยากฟัง Let's Roll แล้วอ่ะ
ได้ครับ
อ่ะจัดไป
ได้ครับ มา พร้อมนะ 7 8 9 Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
DICE นี่ก็ประกอบไปด้วย 10 คนนะ
ครับผม
ปกติเวลาที่พอเรา Let's Roll พวกเรา DICE เสร็จปุ๊บ เราแบบมีpattern การแนะนำเรียงคนไหมน้องเจ
ฮะมีครับ
มีเหรอ
มี
เรียงจากใครปกติเรียงจากใคร
เรียงจากฝั่งขวา
อ๋อ ฝั่งขวามาก่อน
เอาละเอาละ
เราโยนไปให้โอโบอีกแล้วนะ
สบายใจแล้ว
เรียงจากฝั่งขวา
ไม่เดี๋ยวพี่มีเรื่องจะเมาส์ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวนะ ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวนั่งกันอยู่10คน ทีมงานถามว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยจะพูดแบบขอบคุณแฟนๆขอบคุณผลิตภัณฑ์ให้ใครพูดดี ทุกคนโยนไปที่โอโบก่อน ทุกคนโยนพี่โอโบก่อนโอโบโยนกลับมาโยนกลับไปประมาณ 3-4 เด้งอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าตอนสุดท้ายเดี๋ยวจบที่ใครนะฮะอ่ะให้แนะนำตัวเรียงจากทางขวามาแล้วกันครับ
โอเคครับผม
โอ้โอเคสวัสดีครับ โอโบสีฟ้าครับ วันนี้
มีสีเรามีจากสีจากเนคไท
วันนี้ผมนี่สีฟ้าเจลแต้มสิวเพชรไทยครับ
เดี๋ยวพี่ให้นำตัวเรียงคนเดี๋ยวพี่มาเจาะทีละสีเนาะว่าแต่ละสีเนี่ยกีฬาสีครั้งนี้มันเป็นยังไง
ได้เลยพี่
กีฬาสีเลยเหรอ
กีฬาสีเลยวันนี้เราหนักหน่วง
โอเค
ต่อเลยฮะ
สวัสดีครับอาโต้สีโขยครับ
ทำไมไม่ใช่สีเขียวอ่ะโต้ทำไมเป็นสีโขย
เพราะว่าสีโขยมาจากน้องภูทัชชัยครับ
อ๋อ แล้วโกยโตยมาจากใครนะ
ปูเหมือนกันครับ
ใครนะ
ภูทัชชัย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อ
อ่ะตามผมเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับน้องชีครับ
สวัสดีครับผม น้องชีสสีส้ม แต่อย่าเพิ่งนะ อยากถามว่าสีส้มน้องชีสสดใสไหมครับ
สดใส
สุดยอดครับผมทุกคน
ครับผมอเล็กสีโขยเหมือนกันครับ
บักเล่นบอยบักเล่นบอย
สวัสดีครับ แม่ดอกครับ น้องมิมิสีฟ้าครับผม
แม่ดอก
สวัสดีครับจีซังครับสีโขยครับ
สีโขยเยอะดีว่ะ
สวัสดีครับเฟรมครับน้องมิมิสีดำครับ
สวัสดีครับ พี่มินมอชอสีม่วงครับ
พี่มีอะไรนะ พี่มีมช
มชครับมช
สีประจำมหาลัยคือสีอะไร
สีม่วงเหมือนกันครับ
โอ้ยเป๊ะเลย เออ
ครับ <laughs> เจครับสีชมพูครับ
สวัสดีครับอโปสีชมพูครับ
สีชมพู เออ นี่ก็คือ DICE ทั้ง 10 คนนะฮะ ต้องบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยสองเพลงก็คือโมนาลิซากับ โคตรชอบเลยอ่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ จริงๆ พี่ว่าน่าจะใส่หวะเข้าไปในชื่อเพลงเลยนะ โคตรชอบเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย พี่ยงว่าไงอันนี้
ไม่แอปพูไม่
ไม่ แม่พูไม่พูคือแค่ให้ใส่เข้าไปในเนื้อเพลงก็
อ่ะพอ
สนุกสนานแล้วสนุกสนานพอแล้วนะฮะต้องบอกว่านอกจากจะเต้นเก่งร้องเก่งแล้วน้องๆทั้ง10คนหน้าใสไหม
สนุกสนาน
ใสมากไหม อันนี้เพราะว่าอะไรน้องเฟรม
เพราะว่าใช้ MizuMi ครับผม
โอ้มันอย่างนี้นี่เอง
MizuMi ตัวท็อปตัวแรง
ตัวท็อปตัวแรงจริงๆ
ตัวแรง
ต้องบอกว่าคืออันเนี้ยที่ออกมาเจอทุกคนเนี่ยคือแต่งหน้าแล้วนะ แต่ว่าพี่ก็มีโอกาสได้อยู่ห้องแต่งหน้าเดียวกับน้องๆ คือตอนนี้ไม่แต่งก็ใสเหมือนกันเรียกได้ว่าแต่งพอประมาณ พอให้มันแบบ glow glow เฉยๆนะครับ
ใช่
เมื่อกี้เต้นไปแล้วร้องไปแล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าสีเน็กไทของแต่ละคนหรือสีที่ทุกคนอยู่เนี่ยมัน represent ของ MizuMi ในแต่ละสูตรด้วยนะไหนใครเมื่อกี้สีฟ้ามีโอโบกับแมดดอก สีฟ้าเนี่ยมันเป็นสูตรแบบไหนครับ <laughs> เอาใครดีโอโบ
ใครเริ่มก่อนดี
เอาใครเอาใคร
ผม
ได้
เก่งมากผม
โอเค สีฟ้าแล้วผมคือเจลแต้มสิวเพปไทด์ คืออันนี้ส่วนตัวผมใช้อยู่แล้วครับผมเพราะว่าคือแบบมันพกไปได้ทุกที่
ครับ
แล้วก็สามารถทำให้สิวยุบภายใน 3 วันได้เลย
อ๋อ มันเป็นสูตรแบบเร่งด่วนเนาะ
ใช่สูตรเร่งด่วนครับ
ก็คือเหมาะกับน้องๆที่แบบบางทีพรุ่งนี้ออกงาน แล้วก็วันมะรืนมีออกอีเวนต์ มีการเล่นคอนเสิร์ต มันต้องทำให้สิวยุบไว
ใช่
ใช่ไหมครับ
ทำให้มันไม่อักเสบครับผม
ๆอ๋อ แม่ดอกก็ชอบเหมือนกันสีฟ้า
ใช่
ก็เลยเลือกอยู่สีนี้
ใช่ครับ
นี่พวกเราพกอยู่นี่เป็นไง
เออ นี่แต่ละคนพกกันมาหมดเลยนะ
สีตัวเอง
ใช่ เป็นน้องมิมิแบบหลอดนะครับ น่ารักมากๆนะฮะ ทีนี้มาต่อกันที่สีโขย <laughs> สีของจีซังกับอเล็กนี่สีอะไร
อ๋อสีโขยครับ
สีโขย
ใช่ครับ
สีโขยมันดียังไงไหนบอกพี่หน่อย
ขอสับที่แป๊บนึงนะเราต้องเปลี่ยนตัว
อ่า
เราอยู่สีเดียวกันนะผม
เออ
ครับ เรียกว่าเป็นสูตรที่สามารถช่วยลดรอยแดงกับรอยดำของสิวได้ภายใน 7 วันด้วยกันครับ
แล้วมีอะไรอีกอเล็ก คือคนผิวแพ้ง่ายคือใช้ได้เลย เพราะว่าแบบว่ามันอ่อนโยน
เป็นสูตรอ่อนโยนใช่
ใช่ ใช่
คือเอาจริงๆพูดตรงๆคือซังใช้ก่อนนอนจริงๆแบบซังกาเล็กใช้แบบทาก่อนนอน
ครับ
ใช่ใช่
ทั่วหน้าเลยเวลาจะนอน
ใช่ ซึ่งอันเนี้ยผมว่ารู้สึกเรื่องของความอ่อนโยนเนี่ยมันสำคัญนะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีสกินแคร์ให้เลือกใช้เยอะ แต่เราต้องการสิ่งที่มันอ่อนโยนกับใบหน้า
ใช่
แล้วสิวเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาที่เราเป็นสิวอักเสบเนี่ยสิ่งที่แย่ที่สุดของมันไม่ใช่การเป็นสิวนะ คือการที่มันทิ้งรอยดำแล้วก็รอยแดงเอาไว้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสูตรสีโขยที่มันต้องทำให้รอยแดงของและรอยดำของเรามันหายไปอย่างรวดเร็ว
ถูก
เออ นะ อันนี้คือสีโขย
ใช่ครับ
ต่อมาเป็นสีดำของน้องเฟรม
ว้าว
ทำไมน้องเฟรมถึงได้ชื่นชอบใน MizuMi สีดำล่ะครับ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วแบบว่า ผมอยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะ
ใช่ไหม
อยู่ในวัย
จ้า
คือบอกก่อนนะทุกคนว่าการที่เราเป็นสิวเนี่ย ปกติ ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
ถูกถูกถูกแล้วก็ประเทศไทยของพวกเราก็มีอากาศที่ร้อนแล้ว
ครับ
ผมเองก็แบบมีการไว้หน้าด้วย ก็เลยมีช่วงที่แบบมีสิวโพด
อืม
ขึ้นตรงหน้าผากแล้วก็เราก็ไม่รู้จะ
ครับ
เลยเลือกพ่อครับผมก็
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหลไมค์ฮัลโหลไมค์ are you okay
เป็นสูตร
ครับ
ฮัลโหล
เออ เป็นสูตร
เป็นสูตรสีดำครับผมก็คือน้องคนพอกสิวซัลเฟอร์ครับ
ใช่ ครับ
ใช่
ก็เป็นโคลนที่มีซัลเฟอร์เข้มข้น 3%เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสิวอุดตันหรือว่าสิวที่มันเป็นผดๆอันเล็กๆๆๆๆคือถ้ามองไกลๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเกิดว่ามองใกล้ๆกันนะมันจะเห็นเป็นผดๆเลย
ใช่ texture มันจะแบบว่าขรุขระ
สีดำ ใช่ แล้วมันทำให้แบบเวลาแต่งหน้ามันก็เป็นขุยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นสีดำเนี่ยเหมาะเลยสำหรับคนที่มีสิวผดนะฮะ ไม่เป็นยังไงบ้างน้องเฟรม
หายไปแล้ว
หายแล้วหายแล้วนะฮะ
ไอเออ
ต่อมาเจอาโปสีชมพู
หวานเนาะสี
ใช่ครับ
หวานมาก เอางี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังไหมทำไมสองคนนี้ถึงต้องเป็นสีชมพู
คือจริงๆแล้ว
ขำไปก่อนเลยเหรอ
เรื่องตลกเยอะมากเลยพี่คำแท
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ใช่เอาจริงๆคือชอบสีชมพูแบบว่าเขาเรียกว่าชอบในแบบ
ใช่
การเขาเรียกอะไรระยับงับ
งับ
ระงับ
ยับยั้งสิว
เออ
ใช่
เพราะว่าอะไรทุกคนหนึ่งคืออะไรเธอมันทำไมมันจะช่วยลดการเกิดสิวในอนาคตด้วยหนึ่งแล้วก็
เออ
สิวอักเสบเงี้ยมันก็จะเบาลงมันไม่แบบบลึออกมา
ใช่
ใช่
และที่สำคัญนะหนูชอบตรงที่ว่ามันมี Advanced AHA 2%แล้วก็ BHA ด้วย
Oh my god
ส่วนผสมอันนี้นะครับทุกคน AHA กับ BHA มันจะช่วย
ช่วยอะไรบ้าง
ผลัดเซลล์ผิว
เออ
ที่มันแบบ Oh my god ฉันอะตายแล้วแต่ว่าฉันยังไม่อยากไปไหนอะไรเงี้ยมันจะอยู่บนใบหน้าเราทุกคนเราก็ใช้ AHA กับ BHA เนี่ย
ใช่
คอยกระตุ้นให้มันผลัดออกไป
อ๋อเข้าใจแล้วคือปกติคือผิวหน้าเราของเราเนี่ยมันก็จะมีเซลล์ที่ตายแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวกายก็ตามแต่จะ
ถูก
Advanced BHA กับ AHA เนี่ยมันจะผลักออกไป
ผลัดออกไปเลย
ให้มันเกิดskin renewal ใหม่ๆขึ้นมา
skin renewal
ใช่ครับผมแปลว่าอะไรพี่รู้พี่พูดมั่วพี่พูดมั่วไปเรื่อยเจ ก็คือแสดงว่าคือสิ่งเอางี้เวลาที่เราเกิดสิวเนี่ย
ครับ
เวลาที่มันเกิดสิวเนี่ยเราการรักษาเนี่ยมันไม่ยากหรอก แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการทำการป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นใหม่
อันนี้สำคัญที่สุด
อันนี้สำคัญที่สุดคือสิวเกิดขึ้นแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วเรารักษาไป แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ป้องกันให้มันไม่ให้เกิดขึ้นใหม่
ทางที่ดีที่สุด
ใช่
ก็ไม่ให้มันเกิดเลยดีกว่า
ถูกต้องก็นี่โชว์เลย เจบอกไม่รู้จะพูดอะไรหยิบขึ้นมาโชว์แล้วกัน นี่สีชมพู AHA BHA นะฮะ ทีนี้พี่รู้ บีบมาใช้เลย เจบีบมาใช้เลยลูก ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ลิฟ
ใช้บนใบหน้านะคะทุกคน
อันนี้ก็คือสีชมพูนะฮะ มาถึงพี่ใหญ่ของเรา
ครับ
น้องมิน
ครับผม
น้องมินมอชอ
มชครับ
ของเราสีอะไร
สีม่วงครับผม
สีม่วงมันเป็นยังไงล่ะน้องเอ้ย
เป็น Hya Acne Repair Repair ลิ้น
เอาไปเอาไป
ไปหนึ่งรอบ
ย้อนเวลา
อ่ะ
สีม่วงมันเป็นยังไงน้องมิน
เป็น Hya Acne Repair Serum ครับ
นี่ล่ะ
คือตัวอื่นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่รักษาหรือว่ายับยั้งแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยสีม่วงมันจะเป็นเซรั่ม
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งก็คือใช้หลังสกินแคร์เลยทั่วๆไปปาดเข้าไป
ใช่ครับ คือด้วยความที่ตรงข้ามจากเฟรม
ครับ
ด้วยความอายุอานามมันอาจจะต้องแบบ
นิดนึง
มันต้องเติมเนาะมันต้องเติม
เด้งดึงผิวสวยดูดีเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงครับผมอาจจะต้องเพิ่มแบบน้ำในผิวให้มันดูชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ใช่ใช่ยิ่งเพราะว่าบางทีเนี่ยถึงแม้ว่าประเทศไทยมันจะชื้น แต่ว่าบางคนเนี่ยผิวหน้าของเรามันแตกต่างกันเนาะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดคนที่มีผิวหน้าที่ค่อนข้างแห้งไม่ว่าจะเป็นทั่วหน้าหรือว่า T-zone เนี่ยก็ต้องเติมความชุ่มชื้นไปสู่ผิวของเรา ด้วยสูตรสีม่วง หรือว่าเซรั่มไฮยาฟูอันนี้
ถูก
นะฮะมาที่สีส้มของน้องชีสน่ารักไหมครับ น้องชีสสีส้มของเรามันยังไงไหนบอกพี่สิ
สีส้มของผมนี่คือเหมาะกับประเทศไทยมากๆเลยนะครับเพราะว่าก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยค่อนข้างที่จะแดดร้อนมาก
ครับ
และสีส้มของผมเนี่ยจะมีดีตรงที่ว่านอกจากว่ากันแดดเรายังช่วยลดโอกาสเกิดสิวอุดตันด้วยครับผม
อ๋อ เฮ้ยแสดงว่าสูตรนี้พี่ว่ามันสำคัญมากนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่อะน้องชีพี่อะเคยไปคุยกับเหมือนหมอสิวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าผมพี่เป็นคนแบบขี้เกียจทาอะไรมันไม่น่าเลย ถ้าให้เลือกอย่างเดียว คุณหมอจะเลือกอะไรเขาบอกว่าต้องเป็นกันแดด
ใช่ใช่ครับผม
เฮ้ย
ใช่เลย ถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าสีส้มของน้องชีสเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลย
ถูกเลย ใช่ครับผม แล้วนี่เขาเป็นสูตรใหม่ด้วยครับผม ใช่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
โห เป็นสูตรใหม่ด้วยครับผมแบบไม่มีขุยด้วยครับรอบนี้ใช่
อ๋อ
แล้วแบบว่าผมชอบมากเลยครับ เพราะว่าเวลาผมใช้อ่ะแล้วแบบเอาไปแต่งหน้ากับ makeup อ่ะมันไม่เยิ้มเลยหมายถึงแบบ makeup ไม่เยิ้มเลยครับผมแบบ matte ดีมากเลยครับ
ก็คือสามารถทาไอ้เจ้ากันแดดนี้มาจากบ้าน แล้วก็บอกกับพี่ makeup artist ได้เลยว่ากันแดดมาแล้วครับ
ใช่ครับผม
ใช้กันแดด MizuMi มาแล้วครับ
ใช่
แต่เป็นสูตรที่ลดยับการยับยั้งการเกิดสิวด้วย
ถูกครับผม
โอ้โหไม่ธรรมดานะสีส้มนี้นอกจากน่ารักแล้วยัง effective ด้วย
ใช่ครับเลิศมากครับผมก็อยากให้ทุกคนไปซื้อกันนะครับผม เพราะว่าดีจริงใช้จริงครับผม
เออดีจริงใช้จริงไม่ได้หลอกๆนะ
ถูกครับผม
นะฮะออโต้ my bro
อ่า
ของออโต้ก็เป็นสี
สีโขย
เดี๋ยวนะ คือออโต้เนี่ยก็เป็นสีโขยแล้ว แล้วก่อนหน้านี้ล่ะ ก่อนหน้านี้ที่เป็น
พี่โต้เป็น
อ๋อจีซากาเล็กก็เป็นโขย
โขยโขยมิ้นท์
เป็นโขยมิ้นท์
โขยมิ้นท์โขยมิ้น
แต่ของออโต้เนี่ยเป็นโขยแบบ
โขยอ่อน
โขย
โอ้ยออก
เป็นโขยอ่อนของออโต้เป็นอะโลเวราเหรอ
ใช่ครับ เป็น aloe gel ออร์แกนิก 100%เลยครับ
เจ้า aloe gel เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับออโต้
คือตัวเนี้ยเนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่าผิวแห้งมาก เพราะว่าจริงๆ แต่ก่อนอะเมื่อปีที่แล้วครับเล่าก่อนเลยว่าโต้อะเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งเลยครับ จนแล้วโต้มาเจอตัวเนี้ยเนี่ยโต้ชอบโบกตอนกลางคืนมากเพราะว่ามันช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้น
จริง
ใช่ครับ
คือพี่ว่าใช้คำว่าโบกเนี่ยถูกต้องแล้ว เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่ต้องออกไปจากบ้านถูกไหมล่ะเราก็นอนแล้วก็ไอ้เจ้าผ้าปูเขาเรียกว่าอะไรปลอกหมอนของเราอ่ะ มันก็พร้อมรับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆบนใบหน้าของเราอยู่แล้ว เพราะว่าปลอกหมอนเราก็เปลี่ยนบ่อยอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็ใช้คำว่าโบกไปเลยนะฮะ นี่ก็คือสีของน้องๆนะครับที่เขาเลือกมาประจำการในแต่ละสีกัน ซึ่งนอกจากสีเหล่านี้เนี่ยของ MizuMi แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแฟนคลับทั้ง 100 คนตรงนี้เนี่ยก็มีเขาเรียกว่าเป็นspecial kit
Oh my god
Oh my gosh ข้างในเนี่ยประกอบไปด้วย MizuMi ทุกๆสูตรเลย
ครบทุกสีเลย
ครบทุกสีเลยทั้งหลายขนาดเลย และก็มี logbook ด้วย อันนี้อยากจะเปิด logbook ออกมาให้เราได้ดูกันหน่อยนะฮะ
ได้เลยครับ
ว่า logbook มันน่ารักขนาดไหน เออ logbook เนี่ย มันมีให้ทุกคนได้จดบันทึกกันแล้วก็เป็นสมุดโน้ตเอาไว้เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้วิ่งหวยได้
ได้พี่ทอง
ใช่ เพราะว่าบางคนจะวิ่งหวยบางทีมันเลือกหลายเลขนะ
ใช่
ก็ต้องใช้กระดาษในการวิ่งหวยหน่อย ทีนี้พี่ชอบมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย มีสิ่งที่บางทีอ่ะแฟนคลับยังไม่รู้อยู่เยอะเลยนะ อย่างเช่นโอโบเนี่ยบอกว่าเป็นคนที่พูดไปเรื่อย อันนี้โอโบเขียนเองเลยนะ เป็นคนพูดไปเรื่อย
เหรอครับ
เอ้าแล้วใครเขียนออกไปเนี่ยโอโบเป็นคนพูดไปเรื่อยจริงไหมโอโบ
จริงครับ จริงเหรอพี่
ก็ จริงเนี่ยโอโบเนี่ยเปิดเข้าไปหน้าโอโบเนี่ยบอกว่าเป็นคนพูดไปเรื่อย เออจริงไหมเพื่อนๆถามเพื่อนๆดีกว่าทุกคนในวง
จริงครับน้องน้องชอบพูดครับเป็นคนชอบพูด
เป็นคนที่สามารถพูดไปก่อน
ได้เลย
ได้ตลอด
คือพูดไปก่อน
เมาเมาไปก่อน
เมาไปก่อน
นะฮะไหนมีใครอีก Mad Dog Mad Dog บอกว่า I like to cook อันนี้เรื่องจริงเหรอ Mad Dog
ผม
อาหารที่เราคิดว่าเราทำอร่อยที่สุดคืออะไรครับ Mad Dog
สเต็กครับ
โอ้
สเต็ก อุ้ยตายแล้วเป็นหนุ่มทำอาหารด้วยอ่ะ
เออ
เวลาทำสเต็กอะ Mad Dog เราต้องแบบคอยตักน้ำมันลงไปบนสเต็กใช่ไหม
ใช่ครับ ต้องมีแบบว่า butter
ฮะ
ต้องมี butter ครับผม
เอา butter
butter butter butter butter
What? อ๋อเราต้อง butter มันไป
ใช่
butter
อ๋อสะกดยังไง butter เนี่ย
butter เอ้ย ภาษาไทยคืออะไรอ่ะ
อ๋อเนย
เนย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 
ตอนแรกพี่นึกว่าทำสเต็กเนี่ยมันต้องมีพี่น้องคอยทำด้วย butter ไม่ใช่ คือทำคนเดียวได้ แต่มันจะมี butter ก็คือเนย
เนยครับผม
คอยตักเนยร้อนๆราดชุ่มๆโอ้นี่เอง
ใช่ครับ
เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ว่าแมดดอกเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารได้แสดงว่า logbook นี้เนี่ยมันสุดยอดจริงเนาะมันแบบมันบอกสิ่งที่เราไม่รู้ให้แต่ละคนนะ
ใช่ใช่
ไหนมีใครอีก
โอ้ยจีซัง
จีซังบอกว่าชอบอยู่กับคนแต่ก็ชอบ save แบตตัวเอง
อ่า
สิ่งนี้มันมีการ balance ยังไงอะจีซัง
ด้วยความที่วงนี้เป็นวงที่ค่อนข้างจะ energy เยอะทุกคนนะ
เออจริง
คือเอาจริงๆซองว่าซองเป็นคน energy เยอะละแต่ว่า <laughs> อยู่ไปอยู่มามันก็รู้สึกแบบเอ๊
เออ
เพื่อนๆดู ตลอดเวลา
เออ เออ
แล้วซองก็เลยจะมีบางแว็บที่แบบออกไปแบบพักหายใจแป๊บนึง
จริงจริงจริง เออ
<sighs> แล้วค่อยกลับไปแบบ
เออ ซึ่งพี่ว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเป็นคนที่มี energy ขนาดไหน แต่ว่าจริง ๆ เราก็ต้องพอเรา give energy เราก็ต้องคอย take มันกลับมาบ้าง
ใช่ใช่
เราต้องคอย recharge มันบ้าง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับทุกๆคนเลยนะ ไม่ใช่แค่คนในวงนี้หรือว่าในวงการบันเทิงเนาะ ไม่ว่าเราจะแบบมีความสุขหรือว่า active แค่ไหน มันก็ต้องมีเวลาที่เราให้เวลากับตัวเองแล้วก็พักผ่อนกันบ้างนะฮะอเล็กซ์บัคเลนมาโบรบอกว่าชอบกินทุกอย่าง
โอ้ยอันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างเลยเหรอ bro
ใช่ครับทุกอย่างทุกอย่าง
น้ำพริกหนุ่ม
กินกินผมกินได้หมดเลย
วาซาบิ
Yeah, everything.
everything oh my god
Yeah.
อ๋อ
ไม่มีสิ่งที่ไม่ชอบเลย
ก่อนหน้านี้เคยมีไม่ชอบทุเรียนครับ แต่ตอนนี้กินได้แล้ว
อ่า
ก็เลยชอบทุกอย่าง
ปลดล็อก skill ทุเรียนแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็น่าจะได้ทุกอย่างแล้วล่ะ
ครับผม
นะฮะ ไหนใครต่อมา อาโป
ขา
อาโปเนี่ยเขียนไว้ว่าชอบเซเลอร์มูน
ใช่หนูชอบเซเลอร์มูนมาก
ไอ้เรื่องชอบเซเลอร์มูนพี่ไม่แปลกใจแต่ว่าพี่แอบสงสารแล้วเซเลอร์วีนัสเขาแบบไม่ชอบเหรอ
จริงๆเซเลอร์มูนเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรกว้างๆจริงๆหนูมีจริงๆหนูมี
อ๋อกว้าง
main คือเซเลอร์วีนัส
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
อ๋อคือเซเลอร์มูนเนี่ยคือให้รู้ว่าชอบการ์ตูนเรื่องนี้
ชอบทั้งเรื่องใช่
ไม่ได้ main แบบเจ้าเซเลอร์มูนซึ่งไอ้ผมยาวสีเหลือง
จริงๆมีผมยาวสีเหลืองสองคน
ๆอุ้ยใครบ้างอ่ะ
มีวีนัสกับ เซเลอร์มูนนี่แหละครับที่
อ๋อคือที่จะเป็นผมยาวแล้วคนที่ม่วงๆผมสั้นๆสีน้ำเงินสีม่วง
ใช่ผมยาวสี อ่า เมอร์คิวรีครับ
เมอร์คิวรีอ๋อเออแต่ว่าแสดงว่า
เก่งจัง
เออ อยากกลับไปดูอีกเลย
ใช่
อยากกลับไปดูอีกเลย
แต่ว่าตอนนี้คือมีเซเลอร์มูนเยอะมากจนหนูจำไม่ได้ใช่
ใช่ไหม เหมือนแก๊งไอ้มดแดงที่แบบออกมาหลายเวอร์ชันมากอะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เซเลอร์มูนก็น่าจะแบบออกมาหลายเซเลอร์ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
พี่ก็ไม่รู้
อ่ะ
มดแดงคืออะไร
มดแดงคืออะไรอะโบ ผมไม่รู้จักมดแดงเหรอ
มาไรเดอร์มาไรเดอร์อ่ะ
เออแมสไรเดอร์ที่มัน
เออ
เป็นมดอะ
หุ่นยนต์เหรอครับ
ไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่หุ่นยนต์เดี๋ยวพี่ไปติวให้เรื่องไอ้มดแดงนะเดี๋ยวพี่ไปติวให้ไม่เดี๋ยวให้เจช่วยบอกแล้วกันไอ้มดแดงคืออะไร
อ่ะ ได้ได้
นะฮะ เออ มาต่อใครดีเจ เจบอกว่าชอบน้อยใจ
โอ้ นิดนึง
น้อย การน้อยใจครั้งล่าสุดของเจนี่คือเมื่อไหร่
ผมมีประสบการณ์นะครับ
อ่ะ
เอาละ
หมายถึงกับพี่เจเหรอ
ทำไมต้องเป็นพี่
มาเลยมาเลย
มาจากพี่เจเลยครับ
เจเขาน้อยใจชีเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเล่ามา
เหมือนตอนนั้นพี่เจชวนเล่นเกมอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม แล้วผมก็บอกว่าผมขอดูการ์ตูนก่อนแล้วกันพี่
เออ
แล้วทีนี้พี่อเล็กก็เดินมาชีตเล่นเปล่าเกม ผมก็เลยว่า อ่ะเล่นก็ได้ แล้วพี่เจก็มาเลย แหมพอเป็นพี่อเล็กนะ
เออ โอ้ยแต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็น้อยใจนะเจ
เนาะ
เพราะเราเพิ่งชวนเมื่อกี้
สงสัยเกมเตะบอลน้องจะไม่ชอบ
อ่า
แล้วเปลี่ยนไปเล่นเกมอะไรแทนตอนนั้น
อะไร
ตอนนั้นเปลี่ยนไปเล่นเกม ต่อบล็อกครับ
อ๋อต่อบล็อกแทนนะฮะ
อ๋อต่อบล็อก
ใช่ครับ
ก็การเล่นเกมเป็นเรื่องของอารมณ์ตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากเตะบอลนะเนาะ
ใช่ใช่
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ว่าการน้อยใจมันก็เป็นหนึ่งอารมณ์ของมนุษย์เหมือนกัน
เนาะ
มันไม่ใช่เรื่องผิด
ถูกครับ
นะเพราะฉะนั้นชีต
บางทีก็เยอะเกิน
มันอะไรนะ
บางทีก็น้อยใจเยอะเกิน
เฮ้ยนี่คือประสบการณ์ตรงเหรอ
เยอะมาก
เยอะมากใช่ป่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนเราเดี๋ยวมันเติบโตขึ้นก็ balance กันไปได้
เนาะเรา
นะฮะคนต่อมา แม่พี่มิน
ครับ
คติประจำใจพี่มินเขียนว่านอนวันนี้ให้ดีที่สุด
ใช่ทุกคนผมว่าทุกคนคิดอันนี้เหมือนกัน
ชอบนะชอบนะเอางี้มินเคยนอนนานที่สุดคืนนึงเนี่ยกี่ชั่วโมงแบบหลับไปปุ๊บตื่นขึ้นมากี่ชั่วโมงนานสุด
อันนี้คือตอนมหาลัยครับตอนทำแบบ ช่วงตัวจบ
ครับ
คือจะนอน คือนอนแบบ6 โมงเช้าตอนกลางคืนไม่นอนแล้วตื่นอีกทีตอน6 โมงเย็น
6 12
โอ้
ใช่ครับ
6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น10เออเป็น
คิดไวมาก
time zone แบบนิวยอร์ก
แล้วก็วนตอนกลางคืนก็ทำงานใหม่
อ๋อเออแต่ว่า12ถือว่าเยอะนะถือว่าเยอะนะแล้วช่วงเวลากลางวันของเรามันก็หายไปเลยแต่จริงทำงานจบตอนกลางวันก็ได้ไม่ใช่เหรอพี่มิน
มันไม่มี feel
อ่าโอเค
ครับผม
มันเป็นเรื่องของ feeling เรื่องของ feeling เออไม่เป็นไรนอนวันนี้ดีสุดก็พอนะ
จริงไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
น้องเฟรม เฟรมบอกว่าเฟรมเนี่ยมีความสามารถในการควบคุมฝันของตัวเองด้วย Lucid Dream เหรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไหนลองยกตัวอย่างฝันที่เฟรมเนี่ยควบคุมมันได้ดีหน่อย
ก็ล่าสุดนะครับจะเป็นเกี่ยวกับว่าผมฝันถึงนก
ฮะ
แต่เป็นนกที่สามารถบินได้ในใต้น้ำครับ
คือเราเป็นนกใช่ไหม
ไม่ผมฝันถึงนกเลย
อ๋อคือเราแบบเป็นมุมมองที่กำลังดูนกอยู่
เป็นนกใต้น้ำแล้วเขาไม่ใช่เพนกวินเขาบินได้
แต่เป็นนกที่
ใช่
ในฝันของเรามันใต้น้ำ
ใช่แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเท่มากเลยผมก็พยายามให้มันว่ายต่อไปจนยังไม่จบจนกว่าจะตื่น
อ๋อคือเราบังคับนอกจากบังคับตัวเองแล้วยังบังคับ object ในฝันได้ด้วย
Yeah, that's right.
เฮ้ยมันเท่นะเฮ้ยน่ากลัวเหรอโบ
น่ากลัวนิดนึงค่ะ
โบไม่อยากควบคุมฝันตัวเองได้
ไม่ดีกว่าหนูกลัวว่าเขาจะเอาหนูไปอยู่ด้วย
เป็นนกไงแต่เป็นความสามารถที่น่าสนใจนะน้องชีสบอกว่าเวลากินไก่ทอดเนี่ยชีสจะแยกหนังกรอบไว้กินสุดท้ายใครแย่งหนังงอน
อันนี้ถูกเลย
อันนี้ถูกเลย
ถูกเลยครับ
อันนี้บอกเลยใน10คนนี้ใน9คนที่เหลือนอกจากชีสใครที่ชอบแย่งหนังไก่ชีสบ้างชีสแฉตรงนี้เลย
ความจริงตอนนี้ในสถิติก็ยังไม่มีนะครับผมจะมีแบบใกล้ๆก็จะเป็นใครสักคนเนี่ยผมจำไม่ได้
ใครนะอเล็กเราไปแย่งหนังไก่น้องทำไม
ผมชอบกินครับก็เลยแย่งน้องกินด้วย
อ๋อ
คือฉายากินทุกอย่างไม่ได้มาฟรีๆนะครับคนนี้
กินด้วย
ของเพื่อนด้วยครับผม
ไม่เป็นไรเอาไว้ว่าคราวหน้าเนี่ยใครที่อาจจะไม่ชอบหนังไก่ก็ยกให้ชีแล้วกันเพราะว่าคนอื่นจะไปแย่งของชีอยู่ดี
ใช่
นะฮะนี่คือการแก้ปัญหา
สบายใจ
นะฮะออโต้
ครับ
ชอบคาปิบาร่าด้วย
อุ้ยใช่ครับ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่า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 
จริงๆแล้วคาปิบาร่าออโต้มันเป็นสัตว์ตระกูลอะไรฮะ
อุ้ยอุ้ย
มันเหมือนหนูไหม
น่าจะเป็น feel หนูตัวยักษ์ครับ
เป็นหนูยักษ์เนาะแล้วในไทยมันมีให้ไปดูไหมออโต้
อะไรนะครับ
ตอนนี้ในไทยมีให้ไปดูไหม
ในไทยน่าจะมีนะครับเห็นพี่ซังก็ไปดูมา
ที่ไหนนะจีซังไปดูมาเหรออ๋อให้ดูไปที่จีซัง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
พี่ซังเป็นคาปิบาร่าครับ
อ๋อเหรอ
พี่จีซังไปดูคาปิบาร่ามาแล้วเหมือนคาปิบาร่าด้วยนะพี่ซังเนี่ย
ใช่เลย
ขอบคุณนะ
ก็ไม่ค่อยนะพี่ว่าอาจจะมีความแบบคล้ายคลึงแต่ไม่ได้มากนะฮะอ่ะนี่ก็คือ logbook นะครับที่ทั้ง100คนได้ไปขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีต่อใจ128หน้ามีข้อมูลของน้องๆทั้ง10คนแล้วก็มีพื้นที่ให้เราไว้จดหวยนะฮะเยอะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเก็บกระเป๋าน้องๆแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าแต่งตัวมาเป็นนักเรียนแบบนี้เปิดเทอมแบบนี้
ครับ
มันก็ต้องเข้าคลาสเรียนกันซะหน่อย
เอาแล้ว
ซึ่งวันนี้พี่จะขออนุญาตรับบทเป็นครูประจำชั้นแล้วกันนะฮะคลาสเรียนของเราในวันนี้มี3คลาสด้วยกันครับคือ